คุ้มรุ่งเรื่องโอ้คุ้มมันรุ่งเรื่อง
ไปเบิดทุกคุ้มไปล่ะเสียไปประดับ
อืม อ๋อเอาครับ นี่คุ้มยังแม่
โอ้ยเฮียนที่จำบ่ได้เนาะบัด
อืมหวานเลยเอาเดี๋ยวจะถามคุ้มมาเออนี่บ่แม่ เอา
ฉันสิไปประดับ
ไปรับน้ำมันนั่นเนาะครับเนาะครับผมอ๋อ
แม่น
อันนี้คือดอกสะแบง
ดอกสะเบียงเบิด
แล้วทาสี
บ่ได้ท่าเด้นี่
อันอันนี้ได้ท่าบ่นี่
อันนี้ท่าอันนี้บ่ได้ท่าเด้
อันนี้บ่ได้ท่าอันนี้ท่า
ธรรมศาสตร์เลย
ครับผมครับ
ธรรมศาสตร์เลย
ธรรมศาสตร์ครับโอ้ไปเก็บมาได้ข้างเนาะดอกสะแบง
เอายังสิไปเอาอีกอยู่นี่
บ่แม่โอ้ครับครับนี่สิเป็นคุ้มสุขสันต์พัฒนาครับอันนี้สิเป็นห้อยดอกสะแบงดอกไม้ครับผมเป็นหมวกครับอันนี้ครับอันนี้เฮ็ดแปลกๆมากครับ อันนี้เป็นแปลกมากครับผม เอ่อสวยงามครับอันนี้เอาอ่า หมากคูณครับผมมาเฮ็ดดอก อ่าย่อยงามครับผมอันนี้มือมืออื่นเพิ่นสิประดับนะครับพี่น้อง
ดอกยาง
อ่าครับผมอันใดครับ
ที่มาร้อยอ่ะดำๆแดงๆดอกยาง
ดอกยางต้นอ่าดอกยางครับผมแม่นครับ อืมอยู่นี่ก็สิ อ่ามีอีกอยู่แต่เพิ่นยังทันได้เปิดเผยหมดเนาะหน้าเนาะ <laughs> เออดอกดอกไม้ป่า มีอีกอยู่ครับผม โอเคครับผม เขามาเบิ่งอันนี้คุ้มยังพ่อ คุ้มเสาหลักนะครับ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดสีสีใสครับผมแล้วก็มี เอาอันนี้มันเป็นนั่นตัวนี้ไหม เขายังก็แม่นอีหยังก็
ฟักหลอก
ฮะ
ฟักหลอกหลีก
ฟักหลอกดี
ฟักหลอกมันโตมันออกแล้ว
โอ้เขาเรียกว่าม่อนนั่นบ่ตัวม่อนครับผมอันนี้เออมืองามด้วยครับผม เออมาล่างไหมเออล่างไหมครับนี่ครับเพิ่นเอาล่างไหมเฮ็ดครับ อันนี้ก็ดอกสะแบง ครับถ้าพ่นสีบ่แม่ผมเห็นหลายคนอยู่ได้เฮ็ดจังซี่อันพ่นสีแบบนี้ ย้อมสีเอาบ่อืมครับงามครับ อันนี้คือคุ้มเสาหลักครับ นี่คือดอกไม้แต่ละคุ้มครับ คุ้มของ พ่อสังครับ คุ้ม รุ่งอรุณครับผม เอ่อรุ่งอรุณยามเช้าครับ อันนี้ซิมน้ำหมักเพื่อสุขภาพนะครับ เอ่อว่าของเพิ่นสิอร่อย อ่าซ้ำใดครับผมแต่ผมเป็นกรรมการเด้อ คือผมเป็นมวยซิมมือเสือ คือคุ้มคุ้มยังพ่อ คุ้มอรุณเบิกฟ้า <laughs> อันนี้คุ้มอรุณนะครับ อันนี้คือพ่อสังครับอันนี้สิเป็นอีหยังพ่อนี่ ฮะ
พญานาคพญานาค
พญานาค
นาค
โอ้นาคพญานาคครูเออเฮ็ดแปลกๆเลยว่ะ โอ้โซ่
แล้วก็สิแล้วก็สิมีตัวหนังสือ เฮ็ดด้วยเชือกฟางขึ้นไป
โอ้นี่คืออ่านี่คือตัวนี้เห็นบ่พ่อ อืม
เน้นเป็นเครื่องไอ้ ความคิดสร้างสรรค์
เออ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 
ความคิดสร้างสรรค์แล้วมีพญานาคคู่แล้วก็ สิเป็นหนังสือแล้วปีพศ
โอ้เฮ็ดแปลกๆงู
เฮ็ดแปลกๆ
เออเออโอเค เอาล่ะครับพี่น้องบ้าน ครบ เจ็ดคุมแล้วครับ อืม เบิ่งชมมื้ออื่นนะครับเพิ่นสิตกแต่ง ตอนละ แต่ละคุ้มครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ ผมรับชมนะครับ ผม อันนี้คือ ซุ่มส้นบ้านใหม่วังไฮนะครับผม